ก็สวัสดีนะครับ เช้านี้เช้าของวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแปลงข้าวของเรานะครับ ข้าวแปลงนี้ ไม่ได้หว่าน ปุ๋ยไม่ได้หว่านข้าว ไม่ได้เอาหญ้า ปล่อยธรรมชาติล้วนๆนะครับนี่ครับ เพื่อนๆดูสิครับเพื่อน ข้าวของเรานะครับ กับกำลังออกรวงนะครับ ในเนื้อที่สามไร่นะครับ ตรงนี้นะครับสามไร่ ข้าวเราจะเสมอกันเปรียบเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆคง สงสัยว่าไม่หว่านข้าว ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่เอาหญ้า ข้าวมาจากไหน ก็อยู่ที่แปลงของเรานี่แหละครับ ทำแปลงให้ดี หรือว่าทำคอกให้ดี ข้าวของเราก็จะแข่งกันนะครับ ข้าวแข่งต้นไม้ ต้นไม้แข่งข้าว พากันขึ้นมาสวยงามนะครับ ครับรายงานเพื่อนๆที่ไทยประชาฟาร์มอำเภอบึงบูรนะครับ